สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Battle นะครับ Demo Skibidi Battle การต่อสู้ของ Skibidi คลิปนี้ผมก็จะพามาดูการอัปเดตวิธีหาเพชรและทองยังไงให้ได้เยอะๆนะครับอ่าหรือการฟาร์มนั่นเองปะไปกันเลย แบบนี้นะครับก็จะเป็น map สไตล์แบบโทรศัพท์ เอาการ์ดหรือตัวมารวมกันแล้วก็เก็บเลเวล เอ้ยไม่ใช่ เอาเงินมาอัพการ์ดของเรานะครับนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับปึ๊บนี่ครับการ์ดนะครับนี่การ์ดจะมีเลเวลนะครับ จะต้องใช้ทองอัพนี่ครับอัพเกรดอย่างนี้นะปึ๊บนี่ครับนี่เห็นไหมเลเวลตั้งสองร้อยสี่สิบผมว่าเลเวลน่าจะเป็นพันนะครับนี่ นี่ครับช่างภาพไททันก็คือ Titan Cameraman นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น Titan ที วี Man นะครับอันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ Titan Speakerman นะครับมาหายังไงวิธีฟาร์มนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมจะบอกเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับเราก็ไปที่ภารกิจเมื่อเราเข้ามาภารกิจแล้วน้องก็จะต้องกด ภารกิจที่ตัวเองไหวนะครับอย่างตอนนี้ผมมาถึง เลเวลที่สามสิบเจ็ดอันนี้เขาเขียนว่าเป็นเลเวลนะผมขอเรียกว่าด่านละกันด่านที่สามสิบเจ็ดนะครับผมยังไม่ผ่านเพราะว่า โอ้ยมันเลือดเยอะแล้วก็ยิงหนักนะครับ ดังนั้นผมจะมาเอาด่านรองนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมฟาร์มยังไงที่ให้ได้กล่องและเงินและเพชรเยอะๆนะครับมาเริ่มเลยนะครับเราก็ไปคนเดียวนะครับเริ่มก่อนอ่า แล้วดูนะครับ วิธีนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่ามันทำให้ผมนี่โอ้โห ได้มีงบเพชร เปิดหาไททันฟุกด้วยครับมันได้มาสามตัวนี่สามตัวนี้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับมันจะมีตรงอัตโนมัตินะแต่ด้วยที่ Roblox นั้น ระบบของเขาจะ อยู่แค่ยี่สิบนาทีแล้วเราจะเด้งออกครับแสดงว่าผู้ทำ map ของ map นี้เขายังไม่ไปเขียนเอ้ยจะเรียกว่าเขียนโค้ดไหมไม่ดีกว่านะครับเอาพูดว่ายังไม่ทำระบบแบบ เอ เอฟ เค ที่แบบเราอยู่ได้นะครับส่วนเขาจะไปทำ เปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีนะครับเพราะว่าผมได้ลองกดอัตโนมัติแบบนี้นะครับเนี่ยสมมติเราอัตโนมัติแบบนี้ใช่ไหมครับ พอครบยี่สิบนาทีเราจะเด้งออกจากแมปนะครับถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนเลยดังนั้นเราจะต้อง กดแบบถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับจะต้องใช้โปรแกรม Auto Click ด้วยนะครับมันจะทำให้เราไม่หลุดนะครับอ่า คราวนี้มาดูวิธีการฟาร์มสไตล์ผมนะครับ ซึ่งผมก็ค้นพบเมื่อคืนนะครับแต่ก็ฟาร์มได้แค่สามชั่วโมงครับเนื่องจากว่า ไปฟาร์ม map Sword Warrior ต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเอากดปิดก่อนอ่าพอกดปิดนะครับเดี๋ยวผมไปหน้าล็อบบี้กันนะ กลับที่หน้าล็อบบี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ทวนใหม่อีกรอบนะครับเริ่มแรกนะครับให้น้องเลือกที่ map ตัวเองถึงล่าสุดนะครับแต่ให้เน้นลองลงมานะเพื่อความชัวร์ในการผ่านนะครับ อย่างผมนี่ก็คือผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ด่านสามสิบหกนะครับกดเริ่มเกมอ่า พอเริ่มเกมมาปุ๊บ เราก็จะต้องเอาตัวละครที่ตัวเราเอ้ยที่ตัวเรามี unit ที่เก่งที่สุดนะครับแล้วก็แบบเคลียร์มอนที่สุดส่วนตอนนี้ผมมี Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman ครับที่เคลียร์ มอนได้เร็วที่สุดนะครับเคลียร์ไอ้แก๊ง Skibidi พวกนี้นะครับอ่ะนี่วิธี กดนะครับให้เราเอาตัวที่ไม่ได้ใช้งานกดออกนะครับโดยที่ กดเอาอย่างนี้แล้วกันนี่ตัวเครื่องหมายถูกนะครับเอาออกครับนี่เห็นไหม แล้วก็เอาตัวที่ ไม่ได้ใช้ออกนะครับนี่ผมก็เอา Titan ที วี Man ออกนะครับเห็นไหมเอาไม่ใช่เออถูกแล้วนี่เห็นไหมครับให้มันว่างสามสล็อตนะครับตอนนี้ค่าพลังงานผมใช้ห้าสิบนะครับตัว Titan ที วี Man เนี่ยไม่ใช่ไททันเอาเป็นว่าพวกไททันแก๊งไททันนะครับสามตัวนี้จะใช้ค่าพลังงาน เรียกมาหนึ่งครั้งใช้ยี่สิบนะครับดังนั้นผมจะเรียกได้แค่สองตัวนะครับเนี่ยก็ให้เอาเลือกตัวที่เก่งที่สุดนะครับไอ้ Titan ที วี Man นี่น่าจะยัง bug อยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเท่าที่ใช้มานะครับมันเดินช้าช้าแล้วก็แบบ skill หมู่ไม่ทันใจครับตัวที่แบบเคลียร์มอนเร็วที่สุดผมให้ Titan Cameraman นะครับแต่ damage น้อยแล้วก็ Titan Speakerman จะรองลงมานะครับตัวนี้จะ damage เป้าเดียว แรงสุดนะครับอ่า นี่ครับพอเราได้สองตัวนี้ใช่ไหมครับนี่อย่างผมนี่ได้ Titan Cameraman Titan Speakerman ใช่ไหมครับเลือกมาแล้วมันก็จะเหลืออีกสิบหน่วยนะครับเราก็เลือกตัวที่ เก่งที่สุดนะครับ damage ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเห็นไหมเขาชื่อไททันเอ้ยไม่ใช่ Titan Camera Woman นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ นี่ครับพอครบห้าสิบพลังงานแล้วใช่ไหม อ่าคราวนี้เราก็มากดนะครับกด auto คอยดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมคราวนี้มันก็จะเรียกมาสามตัวนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมเลื่อนสูงๆให้ดูกันนะ นี่เห็นไหมมันก็จะตีไปเรื่อยๆของมันนะครับแบบไม่รู้จบมา เว้นแต่ไฟดับเน็ตตัดคอมดับนะครับ ถึงจะหลุดออกจากเกมนะออกจาก map นะครับหรือคนทำ map กด restart server นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับแต่ เราจะต้องใช้โปรแกรม Auto Click ด้วยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยว ผมกด Alternate เอฟ สิบเอ็ด ก่อนแล้วก็ใช้โปรแกรม Auto Click นะครับโอ้โหลิ้นพันจะพูดเร็วไปไหนนะครับ เดี๋ยวกดเต็มจอก่อนนะครับเอากดไม่กดเต็มจออืมอ่านี่ครับ แล้วเราก็จะต้องเอาเมาส์นี่ไปตรงที่ว่างครับที่มันไม่ได้กดพวกปุ่มไหนเลยนะ แล้วก็ผมจะกดคีย์ลัดคือผมตั้งไป F เอฟ หก นะครับก็ F N F หก นี่ auto click แล้ว แค่นี้แหละครับก็จะได้อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมยังไม่ได้ลองที่แบบ อยู่ถึงสิบชั่วโมงขึ้นไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเห็นไหมเร็วไหม นี่ประมาณนี้แหละครับโอ้โห เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือวิธีฟาร์มผมนะครับผมเพิ่ง ค้นพบได้ประมาณ เล่นครั้งที่สองครับอ๋อมันฟาร์มกันอย่างนี้นี่เองเข้าใจละไอ้พวกค่าพลังเยอะ เว้นไอ้พวกเติมปล่อยไปนะครับ <laughs> พวกที่เขาเติมหนักมันต้องเร็วอยู่แล้ว นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม แบบ too fast นะครับเงินเยอะเหรียญเยอะเพชรเยอะครับมาคราวนี้ผมก็จะกดออกให้ดูเลยนะเมื่อเราฟาร์มเสร็จใช่ไหมครับคราวนี้เราอยากลองไปเช็คพวกเพชรดูว่าได้เยอะยังไงหรือเงินได้เยอะยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวให้จบคืนนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม อันนี้คือผมอัดแบบเรียวๆนะครับเรียวๆสดๆไม่ตรงไม่ตัดให้ดูนะครับเพื่อที่น้องจะได้เห็นภาพเลยครับว่ามันฟาร์มมันอย่างนี้แหละ นี่คือเคล็ดลับของผมนะที่ทำให้ผมมีค่าพลังงานที่สูงนะครับอ่ากลับไปล็อบบี้แล้วครับ ไปไปกดปิดก่อนเออกดปิด เอ ไอ ก่อนนะครับแล้วก็กลับไปล็อบบี้นะครับ ไอ้กล่องเก่านี่ผมได้ลองฟาร์มมา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับนี่เห็นไหมได้มาสี่ร้อยกล่องครับนี่ จากนั้นเห็นไหมได้ตังค์ ตังค์ได้ตั้งแสนห้านะแต่ถ้าเรากดอัพมันก็จะหมดเร็วอยู่ดีนะเพราะว่าผม unit ผมมันเลเวลสูงแล้วมันใช้อัพโคตรเยอะนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มากดเปิดกล่องแรกนะครับกล่องแรกอย่างที่บอกไปจะให้เงินล้วนๆนะครับ เมื่อเนื่องจากว่าผมขี้เกียจนะครับผมก็จะใช้ปุ่ม auto click นะครับปุ๊บนี่ครับเห็นไหมนี่ ให้ตังค์นะครับแล้วก็จะให้ ให้ unit พวกตัวตัวเริ่มต้นนะครับตัว uncommon มัน uncommon แล้วก็ตัว rare นะครับแค่นั้นเอง เห็นไหมครับนี่ เห็นไหม แล้วกล่องนี่พวกแต้มกล่องนะครับถ้าสะสมได้ถ้าจะไม่ผิดนะครับร้อยแต้มจะได้ mythic นะครับ เอ๊ะมันใช่ร้อยแต้มเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้จบก่อนเห็นไหม นี่ มันได้เร็วกว่าที่เราจะต้องไปลุยบอยนะขอเพียงแค่ฟาร์ม map นะครับโอ้โห หวานเลยครับ map ที่ผม เอ ไอ อยู่นะครับก็มีหนึ่งเลยครับ Sword Warrior หลังๆก็ เอ ไอ บ้างไม่ เอ ไอ บ้างนะครับ สองคงจะเป็น map นี้นะครับ map Toilet Tower Defense มันเปิดหา Titan Clockman ไม่ได้สักทีผมไม่เอาละไอ้อะไรนะไอ้ Titan Clockman Warrior นะครับอู้ได้ยากได้เย็นนะครับมา map นี้แล้วกันครับ map ที่ เอ ไอ ได้ผมก็จะไปสิงอยู่ map นั้นนานหน่อยนะครับอ่าไม่รวม map อื่นที่ผมเล่นนะ map ที่แบบว่าเราต้องเข้าไปเล่นจริงๆผมก็เล่นนะครับคือผมเล่นหลาย map บ้างอ่ะมาต่อครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห แค่นี้เองสามชั่วโมงได้ขนาดนี้คิดเอาครับ แต่ด้วยที่ว่าผมได้เหรียญเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมผ่านถึงด่านที่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่าเห็นไหมมันได้มาแล้วเอ้ยกดปิดก่อน กดปิด auto click ก่อนครับอ่าเมื่อเราเสร็จใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเปิดปิดเอ้ยเปิดส่งท้ายหมดก่อนเหลือห้ากล่องนะครับอ่าคราวนี้ก็ มาเปิดกล่องพวกนี้นะครับเนี่ยให้มันแต้มเข้าไปนะครับให้มันแต้มเข้าไปให้มันแต้มสะสมไปแล้วเราก็จะเปิดทีเดียวนะครับคอยดูนะครับเอ้ย นี่เห็นไหมครับถ้ากล่องเราเปิดได้นี่มันก็จะให้จิ๊กซอว์มาหนึ่งชิ้นอย่างนี้ครับ เห็นไหมอ่าจากนั้นก็เราก็ไปคลิกข้างบนนะครับ นี่ได้มาแล้วครับกล่อง mythic ดูซิว่าจะได้มากี่กล่องนะครับ อันนี้น้องจะได้รู้ rate เลยครับกล่องนี่ส่วนมากมันจะให้เป็นจิ๊กซอว์นะครับมันไม่ มันไม่ได้ให้เป็นตัวนะถ้าเป็นตัวคือเราต้องไปสุ่ม สุ่มที่ summon เองนะครับ summon คือจะให้จิ๊กซอว์ครบแล้วก็ตัวมาเลยนะครับถ้าเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองเปิดให้ดูนะ อ่าเอากล่องแดงมาอีก มีสองกล่องแล้ว มีสองกล่องแล้วเอ้ยต้องใช้สามร้อยแต้มเปล่าผมก็ลืมดูนะครับ เห็นไหม นี่แหละ แบบนี้ แต่แบบนี้คือมันคล้ายพวกเกมทั่วไปของ โทรศัพท์เลยนะครับหาไม่ยากเลยถ้าน้องเคยเล่นนะครับ อย่างเช่นนั่งรถเมล์กลับบ้านนะครับถ้าน้องเล่นเกมพวกแนวโทรศัพท์น้องก็จะอ๋อ มันเป็นเวอร์ชั่น Skibidi ของ Roblox แล้ว ที่แบบรวมการ์ดนะอ่ะอ้าวทำไมเปิดไม่ได้โอ้ต้องกดตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมคราวนี้เราก็มากล่อง mythic นะครับดูสิครับว่า จะได้ mythic หรือการ์ดสีส้มนะครับอ่ะมาดู rate นะเอ้าลืมกดให้ดู อู้ เซ็งเลยอ่ะเห็นไหมได้ตั้งพันห้าเพชรนะครับ คิดเอาแล้วกันนะครับถ้าเราฟาร์มแบบสักสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงโอ้โห เพชรน่าจะได้เยอะครับมาเดี๋ยวไปดู rate กันครับ rate เนี่ยก็ นี่ครับคอยดูนะเหลือกี่แต้ม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดูนะครับ ว่า rate เป็นยังไงนะ ดูค่าพลังเขาก่อนล่าสุดเหลือเท่าไหร่อันดับหนึ่งนะครับโอ้ปล่อยเข้าไปเถอะโอ้จะล้านละ ปล่อยเข้าไปครับ มาเดี๋ยวผมเติมให้ดูนะครับอ่ะ shop นะครับโอ้ยล่อตาล่อใจนะครับดูเหมือนถูกนะครับแต่จริงมันก็ใช้เรื่อยแหละ แต่ฟาร์มมันก็จะได้เรื่อยๆนะครับแต่เพียงแค่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอ่ะกดเลยเมื่อผมใช้ร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยร้อยสิบเก้า Robux นะครับเฮ้ยมันไม่สะใจเอา สองเก้านะเติมครั้งนี้พอครับ ผมลองฟาร์มประมาณสิบชั่วโมงโอ้โหได้ได้เพชรโคตรเยอะอะได้ถึงหมื่นเอ้ยไม่ใช่หมื่นนะครับประมาณหมื่นนะ ผมก็แบบไม่ได้ไปตัดตรงนั้นมาให้ดูนะเพราะว่าอันนี้เป็นอัดแบบ real สดนะครับอ่าซื้อมาแล้วสามหมื่นนะครับมาไปกันเลยคราวนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดทีละสิบให้ดูนะครับ ไป ตึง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 โอ้ เอ๊ ขอ mythic ให้น้องดูหน่อย ขอ mythic ให้น้องดูหน่อยอ่ะให้หนึ่งอันครับเพื่อที่จะได้เอาแต้มตรงนี้นะ ไอ้ตัวนี้นะครับแต้มจะเป็นจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยเอาไปรีบกดทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะ นี่อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ rate ครับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ การออกค่อนข้างมีสูงนะครับก็ต้องลุ้นเอานะครับส่วนไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเกลือนะครับอ่ามาไปเลยครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับทีละสิบเลย แดงหน่อยเว้ย วู้ <laughs> เอ้ยขอแดงหน่อย ผมเติมครั้งนี้ก็จะพอแล้วครับนอกนั้นคือผมจะเน้นฟาร์มเอานะครับ เฮ้ยได้มาแล้วอ๋ออันนี้ โอ้ได้ม่วง เฮ้ยผมไม่อยากเป็นโรคไต ขอแดงให้น้องๆได้เห็นหน่อย โอ้ยเซ็งเลย อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เออ เอออย่างนี้สิเฮ้ยดูสิ ได้แปดไททันสปิเกอร์แมนตัวทำ damage ครับโอ้โหได้มาแล้วอ่าเห็นไหมแล้วคราวนี้ผมก็จะเปิดการ์ดให้ดูนะครับได้แดงหน่อยจะได้เป็นตัวอย่างครับฮึบแดง <laughs> เห็นไหมนี่ต้องอย่างนี้นะครับถ้าน้องมีเพชรเยอะน้องก็ต้องมาเปิดตัวนี้นะครับเพื่อลุ้นเอาพวกแก๊งสามชาเอ้ยไม่ใช่ไททันทั้งสามตัวนะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ทั้งหมดนะครับ สำคัญเลยต้องเอามาใช้นะครับเพื่อความเท่นะครับ คราวนี้ผมก็จะลองเปิดให้ดูสักสองครั้งนะครับ หนึ่ง หนึ่งแล้วต่อไปครั้งที่สองนะครับ อึ๊บพอ พอ พอพอแล้วครับเพราะว่าเทคนิคผมน่ะที่ผมเปิดได้ไอ้ไททันแก๊งสามชา แก๊งนี้นะครับผมจะเปิดครั้งทีละ ห้าพัน เพชรนะครับโดยการแบบลงไปฟาร์มพวก map ธรรมดาครับแล้วก็ปล่อยแบบ auto click ไว้เลย auto click คือเราไม่ใช่ไปคลิกเรียก unit นะครับไปตรงที่แบบตรงไหนก็ได้ที่มันไม่คลิกปุ่มนะครับแค่กันไม่ให้เราหลุดออกจาก map นั้นแค่เอ้ย map นี้แค่นั้นครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ map Demo Skibidi Battle ครับโอ้โหก็จะประมาณนี้ครับนึกชื่อ map อยู่ <laughs> ก็นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับต่อไป Start Up นะครับ Start Up เฮ้ย Start Up สำเร็จแล้วดูครับดูดู ดูดูดูเห็นไหม <laughs> ยิ่งเลเวลสูงยิ่งใช้เหรียญเยอะ แต่ถ้าเราแบบฟาร์ม แบบช่วงคืนช่วงเรานอนนะครับ แบบเปิดค้างไว้นะโอ้ยได้มาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสักช่วงนอนนะสักเที่ยงคืนไปถึงช่วงเช้าครับ แล้วจะมาบอกครับว่า ผมจะได้เหรียญทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะฟาร์มที่นี่ครับด่านสามสิบหกนะครับ เฮ้ยด่านเออด่านสามสิบหกถูกแล้ว ก็นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม